สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณแม่บ้านๆ เช่นเคยนะคะ กิจวัตรประจำวัน เก็บตก ปีใหม่อีกครั้งค่ะ เก็บตกอีกครั้งค่ะ เพราะว่า เยอะอยู่พอสมควร แต่ก็หมดแล้วล่ะค่ะ คือทำไมถึงว่าเก็บตกคือจะต้มพะโล้ ตีนหมูค่ะ คุณแม่บ้านๆก็เรียกตีนหมูค่ะ คือเขาเลี้ยงหัวหมู ก็เหลือขาจีมันเนี่ยค่ะ ก็เหลืออยู่สามขา ค่ะ เหลืออยู่สาม คุณแม่ก็ต้มแล้วนะคะ ต้มแบบต้มไว้ ก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ต้มละ ก็จะมาต้มพะโล้กินค่ะ แล้วก็มีไข่นะคะ ไข่ ไข่นี่ก็คลุกอ่า ซีอิ๊วแล้วนะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ เต้าหู้ชิ้นหนึ่งอ่า เต้าหู้แผ่นหนึ่งนะคะ ก็ทอดเรียบร้อย แล้วก็มีเลือดไก่อยู่ก้อนหนึ่ง คือ คืออาจจะทำแบบผิดเขาอะค่ะ แต่คุณแม่ว่าอันไหนที่มันเหลือมาเราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะเอามาทำกินรวมๆกันค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดนะคะ คำว่าประหยัดคือเราจะไม่ทิ้งไม่ขว้างค่ะ เราจะเอามาทำกินได้หมดเลยค่ะ คือเครื่องเครื่องพะโล้ของเราก็เป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวนี้บนรถลูกค่ะ มีขายซองละห้าบาทค่ะ ซองละห้าบาทก็ใช้ประมาณสองซองนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ คุณแม่ก็ต้มน้ำทิ้งไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ค่ะ มาทำกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา คุณแม่ก็จะใส่ตีนหมูลงไปนะคะ ขาจีนะคะ จะไม่ผ่านะคะ จะใส่ยกดุนอย่างนี้เลย ใส่ยกอย่างนี้เลยค่ะ จะไม่ผ่าค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็จะใส่เครื่องลงไปค่ะ ธรรมดาเขาเขาทำเขาจะผัดเครื่องค่ะ แต่ว่า คุณแม่เน้นแบบว่าเอ่อ ทำง่ายๆค่ะทำง่ายๆ ไม่ผัดค่ะ ไม่ผัด จะใส่ลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เครื่องพะโล้ สองห่อนะคะ ก็ประมาณสิบบาทอะค่ะ ห่อละห้าบาทบนรถลูกมีขายนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าช่วงปีใหม่เนาะ จะเลี้ยงหัวหมู จะเลี้ยงไก่ จะเลี้ยงอะไรเนี่ย จะ เอ่อ เหลือทำพะโล้เนี่ย ก็ต้องการทำพะโล้ ไม่อยากไปร้านค้า ออกมาไกลอะไรเนี่ย คอยรถลูกชายมีขายนะคะ รถลูกชายมีขายค่ะ ห่อละห้าบาท นี่ค่ะใส่ลงไปค่ะ คุณแม่บ้านๆก็ แบบว่าทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆ เวลาเราใส่เราก็ระวังตัวที่หนีบด้วยแม็ก ใส่ลงไปนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย อีกหนึ่งก็จะมีข่ามีรากผักชีใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าตีนหมูนี่เราก็ ต้มเปื่อยแล้ว เดือดมาก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ ค่ะมาดูกันต่อเลยค่ะ ก็เดือดคุณแม่ก็จะปรุงเครื่องนะคะ ปรุงเครื่อง ตอนหนึ่งก็ใส่ซีอิ๊วหวานจ้ะซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ก่อนนะคะ ใส่สักนิดนึง สี หอม หอมมากๆแล้วก็จะเติมน้ำตาลค่ะน้ำตาลเอ่อ น้ำตาลอ้อยน้ำตาลมะพร้าวหรืออะไรเนี่ยลูกซื้อมาก็หมด คงจะเติมน้ำตาลทรายลงไปอยู่ แต่น้ำตาลตัวนี้หวานหวานนะเนี่ยน้ำตาลนั้นบนรถลูกก็มีขาย ไม่รู้ลูกขายกับ ปุกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ นี่ค่ะใช้ไม่หมดก็เก็บไว้ใน ไปได้ค่ะปิดฝาสนิทเรียบร้อยเขามีฝามีอะไร ที่สำคัญขาดไม่ได้ใส่ทั้งน้ำตาลใส่ทั้งผงนัว นี่ค่ะ ขอโทษคนที่ไม่ทานผงนัวนะคะเพื่อนๆคือครอบครัวแต่ละครอบครัวอย่างคุณแม่บ้านย้ำเสมอว่า ครัวเรือนก็ ไม่ทานเหมือนกันนะคะ คือทำไมถึงถึง ถึงถึงไม่ผัดเครื่องถ้าผัดเครื่อง ก็จะดีจะมันอีกนะคะแต่ว่า ช่วงนี้เนาะปีใหม่ เราก็กินแต่ของมันๆเนาะกินหมูย่างกินอะไร สารพัด ก็จะใส่ตัวนี้เลยก็จะงดนิดนึงนะคะงดมัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยเขาเครื่องเขาจะได้ ซึมเข้าไปในตัวเลือดตัวอะไรนี่ค่ะแต่ว่า ตัวนี้เดี๋ยวใส่ทีหลัง นี่ค่ะมันก็จะไม่มีเลย เดี๋ยวมันอันนี้ก็ออก แม่ก็จะเติมเกลือลงไปนะคะ เกลือก็กินเกลือมั่งค่ะเพิ่มสารไอโอดีน นี่ค่ะใส่เกลือลงไปนิดนึง นี่ค่ะหอมหอมค่ะหอมเครื่อง แล้วก็จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ไข่นี่เราก็คลุกอ่าซีอิ๊วแล้วนะคะใส่ไข่ลงไปเลย ทำง่ายๆค่ะ ทำแบบง่ายๆ แบบง่ายๆ กินได้ด้วยสะอาดสะอ้าน ค่ะ ถึงว่าเราไม่ได้ทำรายละเอียดให้เพื่อนๆดูแต่เพื่อนๆคงจะเอ่อ ลักษณะคล้ายๆกันค่ะ คือคุณแม่บ้านแม่บ้านๆคือ เวลาเอ่อลงคงลงคลิปคุณแม่ก็ ตัดต่อตัดอะไรไม่เป็นก็อยู่แบบลำพังละค่ะ แบบว่าลูกก็อยู่กรุงเทพ เวลาทำเสร็จปั๊บก็ส่งไฟล์ส่งลูกไปให้ลูก เดี๋ยวจะชิมดูนะคะ จะชิมก่อน คือเขาชิมได้ค่ะ เพราะน้ำก็ร้อน ชิมได้ก็เราจะเราเราจะได้ปรุงต่อนะคะ แต่หอมนี่โอ้โหหอมมาเลยอะ ขาดทุกอย่างเลย คุณแม่ก็จะเติมน้ำตาลลงไปอีกค่ะพะโล้เขาก็ จะออกหวานนะคะ แต่ว่าบ้านคุณแม่บ้านๆก็เป็นเบาหวาน แต่ว่าก็ต้องใส่ให้เขาแบบมีความหวานนิดนึงอะค่ะ ใส่หวานไป ใส่ ผงปรุงรส ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่อย่างละนิดละหน่อยค่ะ เพราะว่า เครื่องเราเยอะมาก ใส่อย่างละนิดละหน่อยค่ะ เครื่องเขาก็มีคุณภาพดีๆทั้งนั้นแหละค่ะ จะได้เพิ่มความหอมความอร่อย นี่ค่ะ เห็นไหมไม่ขึ้นมันเลยค่ะพะโล้เราไม่ขึ้นมันเลยค่ะ อืม ยังจืดอีกค่ะ ยังอีกจืดอีก เดี๋ยวเติม ซอสฝาเขียว อ่ะ พอแล้ว รอให้เขาเดือด เหือดลงสักนิดนึง ก็ทานได้แล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อค่ะ มาดูกันต่อ อ่า คือก็เดือดนิดนึงนะคะ ก็เดือดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะว่า คุณแม่บ้านๆไม่เปิดไฟแรงค่ะ เดี๋ยวช้อนฟองออกก่อน ช้อนดีไหมเนี่ย มีแต่เม็ดตอนนี้เต็มเลย นี่ค่ะ เขาก็ยังมีมันติดอยู่นั่นค่ะ ธรรมดาแล้วต้มตีนหมูเนาะหมูก็ต้องมีมันละค่ะ แล้วคุณแม่บ้านๆก็จะใส่เต้าหู้ นะคะขออนุญาตใช้มือนะคะ ทำเองกินเองค่ะ นี่ค่ะเพื่อคนที่เรารัก นี่ค่ะ ใส่เต้าหู้ หลากหลายค่ะเครื่อง แน่นเต็มหม้อเดี๋ยวจะชิมต่อนะคะ คือสูตรคุณแม่บ้านๆจะไม่ตายตัวนะคะ คือสูตรคุณแม่บ้านๆจะปรุงไปชิมไปค่ะ พอแล้วค่ะ อ่ารสชาติของคุณแม่บ้านๆปรุงในครอบครัวคือ อ่าความหอมนี่มาเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง ก็หวานกลมกล่อมเข้ากันค่ะ หวานกลมกล่อมเข้ากันแล้วก็อันดับสามก็ ความเค็ม ติดนิดนึงค่ะคือกลมกล่อมพอๆกันเข้ากันอร่อยค่ะ ซดน้ำก็คล่องคอขยำข้าวก็ได้นะคะ ลักษณะแบบกลางๆค่ะหอมแต่กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะเดี๋ยวจะรีแก๊สนะคะ อ่าพะโล้พะโล้เนี่ยถ้าเรายิ่งเคี่ยวไว้นานๆนะคะเคี่ยวไว้นานๆเนี่ยเขาก็ยิ่งจะมีความนัวความเข้มข้นอยู่ในตัวของเขา เราจะอุ่นไว้อย่างนี้นะคะแล้วเราเวลาเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใส่ ผักชีค่ะโรยหน้าแตกหน้า นี่ค่ะแต่งหน้าลงไป ก็ถือว่าเสร็จแล้วค่ะ พะโล้ตีนหมูคุณแม่ก็เรียกตีนหมูเลยค่ะบางภาษากลางเขาก็เรียกขากี่แล้วค่ะ คุณแม่ก็เรียกตีนหมูแหละบ้านๆเนาะนี่ค่ะ ไม่ผ่านะคะ สามชิ้น ค่ะไม่ผ่าค่ะสามชิ้น คือ บางคนก็จะทานเป็นแบบ อ่าตีนหมู จิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อืม เสร็จแล้วนะคะ เก็บตกจาก ปีใหม่นะคะนี่ค่ะ พะโล้ สวยมาก น้ำก็สีสวยค่ะน้ำ น้ำไม่น้ำสีสวยค่ะน้ำ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไงคะ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆ มาทานด้วยกันมาชิมที่ว่าคุณแม่บ้านๆทำง่ายๆ กินได้ไหม อร่อยไหม ลองเลยค่ะ ลองเลยค่ะ คือ ของสิ่งที่เราทำทุกอย่างเราทำแล้วไม่เคยเททิ้งค่ะ ไม่เคยเททิ้ง กินพอดีพอดีเลยค่ะ เราจะกินพอดีพอดีเลย อร่อย อร่อย อร่อยสำหรับในครอบครัวของคุณแม่บ้านๆนะคะ อร่อยค่ะ พะโล้ตีนหมู ไข่ เน้นไข่ แล้วก็ใส่เลือดหมู โอ้ย เลือดไก่ค่ะ เลือดไก่ แล้วก็ใส่ เต้าหู้ ส่วนที่เหลือนะคะ ที่เหลือเราก็เก็บมาผสมผสานกัน คือก็ทำได้ กินได้ด้วย แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนี้ ก็ ขอฝากเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ ว่าช่วยกดติดตามคุณแม่เพียรคุณแม่บ้านๆ ช่อง YouTube แชมป์พากินนะคะ ช่องแชมป์พากินค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่รู้ก็ search ไปพิมพ์ว่าแชมป์พากินค่ะ ก็จะมี อ่าเป็นรูปของลูกชายคนโต แล้วก็จะมีอาหารของคุณแม่บ้านๆ แล้วก็จะมีแชมป์พากินพากินนู่นกินนี่ค่ะ อยู่ในช่องเดียวกัน ก็ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ คนบ้านๆ คนบ้านๆค่ะ ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย ก็อยากจะอยากจะทำ อยากจะทำแบบบ้านๆนะคะ เพื่อความสุขชอบมากค่ะ ชอบมาก คุณแม่ทำแล้วคุณแม่ก็ดูของคนนู้นคนนี้ก็กดไลค์เข้าไปทั่วแหละค่ะ เพราะว่าคุณแม่ชอบ คุณแม่ชอบค่ะ สวัสดีดีปีใหม่อีกครั้งนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกคน ด้วยรักและผูกพัน สวัสดีค่ะ